ความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำกุศลมูลสามอย่าง นั่นก็คือต้นเหตุแห่งความดี หรือว่าต้นเหตุของความดีทั้งหลาย ที่มนุษย์ทั้งหลายควรจะทำให้ออกมาทางกายวาจาใจ เพื่อที่เราจะได้มีต้นทุนคือความดีความงาม กุศลมูลหรือว่าต้นทุนของความดี หรือว่าต้นเหตุของความดีนั้นมีอยู่สามประการด้วยกันนั่นก็คืออโลภะ ความไม่อยากได้ ความไม่อยากได้แสดงออกด้วยการบริจาคหรือด้วยการหยิบยื่นทรัพย์สินสิ่งของให้กับผู้ที่มีความต้องการหรือว่าผู้ที่ยากไร้นั่นเอง ในประการที่สองอโทสะความไม่ประทุษร้าย ก็คือแสดงออกทางเมตตาต่อผู้อื่น เราต้องมีเมตตาต่อคนทั้งหลายเพื่อที่คนทั้งหลายจะได้มีความสุขความเจริญ และจิตของเราก็มีความสงบสุข ในประการที่สามอโมหะ ความไม่หลง ความไม่หลงนั้นต้องมีปัญญา รู้ว่าอะไรดี อะไรชั่ว เราควรทำหรือไม่ควรทำ ฉะนั้นกุศลมูลทั้งสามประการนั้นเป็นต้นเหตุของความดีความงามทั้งหมด เป็นสรรพสิ่งทั้งหลายที่จะบังเกิดขึ้น หรือความที่เราได้ประพฤติปฏิบัติในกุศลมูลทั้งสามประการนี้แล้ว จะทำให้เราได้คุณธรรมเบื้องสูงขึ้นไปได้นั่นเอง เจริญพร